อาคาร A นะครับ
ยี่สิบ
โอเค อ๋อ นี่ตึก A ชั้นเจ็ดนะครับ อ่า นี่เราก็จะมาดูห้องนี้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ่อ ตั้งขายไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน โอ้ แต่ห้องนี้สวยนะ ได้ วิวข้างหน้าเลย วิวลอยฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ทาง เจ้าที่ปรึกษาการขายบอกให้เอาสูงกว่าชั้นหก เพราะว่า รางลอยฟ้าชั้นเจ็ด อันนี้เป็นห้องสตูเหรอครับ
ห้อง studio ค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นไม่ได้แบ่งเป็นห้องห้อง
ใช่ ค่ะ
และแอร์ติดตรงไหนอะครับ
ถ้าแอร์จะติดนั้นเหนือ
อ๋อ ตรงนู้น
ประตูระเบียงค่ะ
อ๋อ นี่นะฮะอ๋อ
ใช่
ตอนนี้คือห้องนี้ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน แถมแอร์ป่ะครับ
แถมแอร์ให้หนึ่งเครื่องค่ะแล้วก็จะมี
อ๋อ
digital door
อ๋อ digital door lock โอเค อันนี้ห้องน้ำ แล้วที่นี่ เอ่อ เครื่องซักผ้าไว้ไหนฮะ
ถ้าเครื่องซักผ้าจะเซตไว้ใต้เคาน์เตอร์ครัวค่ะก็คือเอาชั้นนี้ออกใช่ค่ะ
อันนี้เหรอฮะอ๋อ อ๋อ ให้ฮาเฟเล่ เนี่ยมันจะมีหลืบตรงนี้หน่อย เนี่ยฮะ รางรถไฟฟ้านะครับ อืม ห้องนี้ก็สวยนะ เป็นตึก A ตึก A ก็จะหนาแน่นน้อยกว่าห้องอื่นนะ ตึกอื่นครับ อันนี้มาดูชั้น สิบสอง เอ นะครับ ชั้น สิบสอง ตึก A ขนาด อันนี้ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรเหรอ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับ เออถอดดีกว่า เออ แต่ว่าเป็น one bedroom ใช่ไหมครับ เอ๊ะ อันล่างมันเหมือน ยี่สิบห้า นะ อันนั้น ยี่สิบเก้า เหรอ
ยี่สิบเก้าค่ะ
เหรอ อันนี้ราคาขายเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มอยู่ที่สองจุดหกเก้าค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ ทำไมห้องนี้มันดู แล้วได้แอร์กี่ตัวครับ
ได้แอร์สองตัวค่ะ
อ๋อ นี่หนึ่ง แล้วก็สอง อันนี้ก็ห้อง living room นะครับใส่โซฟาเล็กๆ โต๊ะกินข้าว ดูทีวีตรงนี้ก็ไกลพอสมควร แล้วก็ห้องนอนอยู่ตรงนี้ เอ่อ ระเบียงนี่ก็ออกไปยืนได้ประมาณกระเบื้องสองแผ่น สามสิบคูณสามสิบ ได้วิวนี้ เออ อันนี้สวยกว่า เออ นี่ไม่ค่อยหนวกหูแล้ว ขึ้นมาเลยนะ เออ อันนี้สวยครับ ไม่สูงไป ยี่สิบเก้าเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมดูใหญ่กว่าข้างล่างอ่ะ อันนี้ สองจุดหกเก้า ล้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สวย อันนี้สวย แต่ขายแพงไปหน่อย ถ้าหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยคุ้มเลย ห้องน้ำมีอะไรบ้าง มี rain shower ให้ โอ้ ใช้ของแพงไว้ American Standard นะฮะ เป็นสองชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นแบบประหยัดน้ำได้ ติดไอ้นี่ให้ด้วยแล้วนะ เป็นลามิเนตหรือ เอส พี ซี ฮะ
เป็น เอ พี ซี ค่ะ
เออ เดี๋ยวนี้ที่นี่ lpn ให้ เอส พี ซี นะ บางคอนโดยังเป็นลามิเนตอยู่เลยนะฮะเนี่ย อันนี้ก็มีรอยนิดหน่อยฮะ รอยแผ่นดินไหวนะฮะ เนี่ย แล้วก็ต้องซ่อมนะฮะ